สวัสดีครับ ผมมาวิน วันนี้เราอยู่กันที่ AION Milestone สุวินทวงศ์พร้อมกับฟังก์ชันลับๆของ AION Y Plus Premium มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยนะครับ ฟังก์ชันที่ 1 ปลดล็อกรถและล็อกรถอัตโนมัติ เมื่อเดินเข้าใกล้รถและเดินออกห่างจากตัวรถ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ พอเราเดินเข้ามาใกล้ ตัวรถปลดล็อกรถเองอัตโนมัติ ปลดล็อกมาเสร็จแล้วเราสามารถขึ้นรถไปได้เลย และขับเคลื่อนไปได้ปกติ และหากเราเดินออกจากตัวรถ แล้วตัวรถเองจะล็อกและดับเครื่องยนต์ให้อัตโนมัติ แบบนี้เลยครับ และฟังก์ชันของกุญแจจะมีดังนี้ 1. กดปลดล็อกระยะไกล และล็อกรถระยะไกลจากกุญแจ 2. ฟังก์ชันพิเศษสุดๆ คือการเปิดแอร์รอก่อนที่เราจะไปที่รถ เพื่อให้ในห้องโดยสารปรับอุณหภูมิให้มีความเย็นสบาย เราขึ้นไปขับขี่จะได้สดชื่น โดยการปลดปุ่มที่กุญแจค้างไว้ 5 วินาที จะสังเกตว่าไฟผ่าหมากกระพริบ 3 ครั้ง คือการ Active ระบบเปิดแอร์รอไว้ในรถ เดี๋ยวเราไปชมเลยครับแอร์เปิดรอ เย็นสบาย ภายในกว้าง และพร้อมทั้งเปิดฝาท้ายไฟฟ้าระยะไกลจากกุญแจ โดยการกดค้างที่ปุ่มเปิดฝาท้าย ฝาท้ายไฟฟ้าด้านหลังจะเปิดเอง และกดปุ่มเดิมซ้ำอีกหนึ่งครั้งเพื่อปิดฝาท้ายจากระยะไกลและยังมีเซ็นเซอร์อัจฉริยะของประตูท้ายไฟฟ้า สังเกตไฟเบรกกระพริบ 4 ครั้ง และประตูจะเปิดเองอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มใดๆ เพียงแค่เอากุญแจเข้าใกล้เซ็นเซอร์ประตูท้าย สามารถปิดลงมาได้ปกติโดยการกดปุ่มตรงนี้ เราสามารถเปิดจากด้านท้ายโดยการกดปกติก็ได้ครับ และยังมีฟังก์ชันเปิดฝาท้ายไฟฟ้าจากการสั่งการด้วยเสียงในห้องโดยสารและกดจากปุ่มที่หน้าจอกลางในห้องโดยสารเดี๋ยวไปชมกันต่อเลยครับ
อยู่ค่ะ
เปิดประตูท้ายไฟฟ้า
รับทราบเปิดฝากระโปรงหลังให้คุณ ท่านยังไม่ได้ล็อกอินบัญชีกรุณาล็อกอินก่อนแล้วลองใหม่ อยู่ค่ะ
ปิดประตูท้ายไฟฟ้า
รับทราบปิดฝากระโปรงหลังให้คุณ
และยังมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายจากจอกลางพร้อมทั้งการสั่งการด้วยเสียงให้เปิดซันรูฟ
อยู่ค่ะ
เปิดซันรูฟ
ตกลง เปิดซันรูฟให้คุณ
และคำสั่งปิดซันรูฟ
โปรดพูด
ปิดซันรูฟ
ตกลง ปิดซันรูฟให้คุณ
เป็นยังไงบ้างครับกับฟังก์ชันอัจฉริยะของเจ้า AION Y Plus Premium หากท่านใดสนใจมาชมรถจริงและทดลองขับได้ที่ AION สาขาสุวินทวงศ์หรือติดต่อตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมมาวินขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ